สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมา ขุดขี้เดือนพี่น้อง ขุดขี้เดืองซิดเบ็ดก่อนพี่น้อง ซิดเบ็ด หาไส้เดือนก่อนพี่น้องหาอันนั้นก่อน อยากให้ขี้เดือนกันนะ หายากแท้ หกหกเฮงพี่น้อง ขี้เดือดโคตร น้ำมันจกหัก เดือดโคตรน้อยพี่น้อง โอ้ สิได้สิทธิ์ป่าให้พี่น้องเบิ่งจากบ้านดู สิทธิ์ป่ากินแรงครับพี่น้อง ขับพี่น้อง เอาละพี่น้อง มาจังมาขุดต่อพี่น้องบ้าน อืม อืม ได้พอเซอร์ละ เดี๋ยวเขาก็เซอร์อยู่สระเฮาเลยพี่น้อง สระเฮานี่แหละ กับบรรยากาศแดดอ่อนพี่น้อง แดดอ่อนๆ แดดอ่อนๆ แดดอยากส่องเลยพี่น้องที่ตะวันตกที่ทางพี่น้อง น้องเบ็ดเฮา เบ็ดสิทธิ์เฮา เตรียมเหยื่อก่อน อืม อืม
ตายไปเลย อืมเฮ็ดกินเอา แย่งมักหอย
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเลย อีแม่เกลืออาหารมันแล้วพี่น้องบ่กินจักโตเลยพี่น้อง มีแต่ลูกมันมาแห่พี่น้อง บ่ได้เลย ว่าสิได้จักสองโตสามโตอยู่พี่น้อง บ่ถึกจักโตพี่น้อง อีแม่รักเกลือหัวอาหารมันก้อนหมูนะพี่น้อง เกลือหัวกลัวเกลือหัวอาหารมาแล้วมันบ่อยากถึกเลยพี่น้อง บ่อยากถึก อืม กบต้นว่ะ สมบรรยากาศยามมื้อแลงนำกันพี่น้อง <laughs> บ่ถึกจักโตเลย หญ้ากระไหลเนาะ ต้นดีเท่านั้น ต้นดีเท่าพี่น้อง บรรยากาศเนี่ยมันแรงมันเบิ่งกล้วยเบิ่งหยังไป มันเครือกล้วยพี่น้องมันสิ มันสิได้ตัดอีกแล้วกล้วยเฮา กล้วยเฮา ที่ละ นะสิได้ ตัดบ่มอีกเลยพี่น้องเอ้ย อืม แม่นเครือที่ห้าบ่พี่น้อง มันเครือที่ห้าบ่เนี่ยสิได้ตัด อืมกล้วยเฮาคำมาอย่างดีอยู่เนาะ สมบูรณ์ด้วยพี่น้องเนี่ยสมบูรณ์ด้วยกล้วยเฮานะ สมบูรณ์อยู่ สมกล้วยไปนำกันอยู่นะ บรรยากาศแต่เป็นตกดินเนาะ เบิ่งสม ให้นาสาโทไปพี่น้องคลิปนี้ นี่แหละ บรรยากาศเข้าก็ได้พี่น้อง เขาอยากเตียอยู่พี่น้องเฮ้ย เขาอยากบดสูงมาได้พี่น้อง มาตัดสองเถือพี่น้องเข้าต้น ตัดอยู่สองเถือ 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 นิ่งขนาดเลยอากาศพี่น้องอากาศนิ่งมากเลย กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเงียบ เงียบนิ่งมากเลย อากาศหนาวพี่น้อง ออมอมแอมเฮามีสระมีหยัง คิดแต่ว่าเซอร์ว่าจะเซอร์เบ็ด ถือจักโตพี่น้อง เมียรักเกลือหัวห่านก่อน บ่ได้เลยโอ้ พาด ว่าสิเอาป่าเมื่อลาบอยู่พี่น้องปลาตะเพียนเมื่อลาบอยู่ คั่วลาบอยู่ผักมันมุนคั่วอยู่พี่น้อง นี่เลย กินไข่แล้วพี่น้อง คั่วไข่นะพี่น้อง ปลาบ่ถือให้จักโตอีหลีรอเลย อิ่มหัวห่านมันบ่หัวซาเลยพี่น้อง บรรยากาศในมื้อแลง บรรยากาศ เห็ดพันธุ์เนาะ เห็ดพันธุ์ เอาเห็ดพันธุ์ เขือ เขือเห็ดพันธุ์ หญ้าก็หกพี่น้อง มันเสียอยู่ ช่วงนี้ฤดูหญ้าพี่น้อง พักเฮากับท่านได้มีเหี่ยงพี่น้อง ช่วงนี้ก็ให้หญ้าปกคลุมไปซะก่อนพี่น้อง ให้หญ้าปกคลุมไปซะก่อน ให้หญ้าปกคลุมไปซะก่อน พูดแล้วปลายตุลาพูดแล้วพี่น้องบ้าน จังลงมือ จังลงมือเนี่ย ทำความสะอาดมือนะพี่น้องปลูกมือพี่น้อง จังลงมือทำความสะอาดมา คลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ